เฮ้ยมันช่วยวัดช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลที่ได้กลับมามันฟังแล้วมันทุเรศนะมันเศร้าอ่ะมันเศร้าที่เราไม่ทราบว,ว่าเขาคิดอะไรวงที่ต่อยเอามาเล่นคือออเคสตรา40ชิ้นนะลูก มันไม่ใช่เล่นกัน7-8ชิ้นนะมันคือรายจ่ายทั้งนั้นมันก็คือความจริงพูด10ครั้งเราก็พูดเหมือนกันตรงนี้เพราะเราได้แค่นี้ปัจจุบันนีป้ป้าถึงบอกป้าชอบไอ้ปี6-8ปีล้างบางจริงเลยไม่อลูกคือมันน่าเศร้าตรงที่ว่าเวลาคนจ้างงานเราอะ เขาไม่ได้อธิบายแล้วก็หนูรู้ไหมว่าพวกป้าเนี่ยกว่าจะเวลาที่จะออกไปร้องเพลงหรือไปเล่นอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปร้องเพราะว่าอย่างเราทำคอนเสิร์ตกับพิ n k พนเทอร์เนี่ยเราซ้อมกี่ครั้งก็ไม่มีใครรู้ก็ต้องไปบ้านต่อยรายจ่ายมันคืออะไรแล้ววงที่ต่อยเอามาเล่นคือออเคสตรา40ชิ้นนะลูกมันไม่ใช่เล่นกัน78ชิ้นนะ มันคือรายจ่ายทั้งนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้บอกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาไปเจอใครที่ไปติดต่อเขาเรื่องเงินเราไหนนะคะรายละเอียดของงานอื่นๆมันไม่ใช่งานของเรางานของเราเนี่ยชัดเจนหมดเพราะว่าป้าทำกระต่อยมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปียเวทบริษัทโซนิกยูดหรือสมาคมดนตรี เราทําด้วยความชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วในการให้เงินให้ทองเลยมันจะชัดเจนพวกเราถึงรู้สึกมันเศร้ามันเศร้าที่เราไม่ทราบว่าวเขาคิดอะไรนึกออกไหมคะว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าในหัวของคนเหล่านี้เขาคิดถึงไอ้ก้อนเงินเหล่านั้นอย่างไรแต่สําหรับพวกเรามันคือค่าจ้างอย่างป้าได้หมื่นเนี้ยมันเยอะไหมแต่มันการกุศลคุณจะไปเรียกอย่างที่เรามาเล่นเนี่ยมันไม่ได้ คำที่บอกคือพี่งานนี้พี่ได้หมืหน่นะแล้นะจบแค่นั้นน่ะเราถือว่าไปช่วยไปอะไรต่ออะไรแต่ว่าวันนี้บิ๊กเต่าน่ารักมากก็ได้อธิบายให้ท่านฟังว่าทำไมรายจ่ายของการเล่นดนตรียังคุณงานนี้คุณอยากรู้ไหมว่ามันเท่าไหร่ใช่ป่ะคุณอยากรู้ไหมนี่มันคืองานกี่พันแนกี่เท่าไหร่กี่ล้านที่คุณจะทำไอ้ตรงนั้นสี่แสนกว่าบาทนะ่ะ 470,000เนี่ยวงออเคสตราสี่สิคนคุณคิดว่าเขาได้คนละเท่าไหร่คุณหารไปเราถึงไปช่วยกันเพราะว่ามันชี้ช้ำเก็กซิมว่านักดนตรีนักร้องเนี่ยมันโดนอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะแล้วเราทำตรงนี้ด้วยใจจริงว่าเฮ้ยมันช่วยวัดช่วยอะไรอย่างเนี้แต่ผลที่ได้กลับมามันฟังแล้วมันทุเรศนะคะแต่วันนี้เราก็เรียบร้อยเราก็สบายใจว่า อย่างน้อยพวกเราไม่ใช่พวกที่ถูกหมายเรียกพวกเราคือขอไปพบขอให้เห็นขอให้ได้ดูหลักฐานจบมันไม่ได้เครียดหรอกลูกเพราะเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรแล้วถ้าเราพูดความจริงเนี่ยมันก็คือความจริงพูดสิบครั้งเราก็พูดเหมือนกันตรงนี้เพราะเราได้แค่นี้เราไม่ได้ได้เป็นแสนเป็นล้านมาเลยเออ งานข้างนอกสิมันได้แตอันนั้นเป็นเรื่องแล้วก็มีใบรับมีใบหักภาษีณที่จ่ายมันก็ชัดเจนลูกพวกเราทํางานชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนมันมันไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ลูกการนกตแนงค่อนข้างที่เราต้องระมัดระวังเพราะวินัยก็โดนเราก็โดนความจริงแล้วคนที่ไปช่วยคนก็มีวิรัตอยู่ถาวรอ,อีกคนหนึ่งซึ่งตรงนี้เราต้องระมัดระวังเพราะว่ามันไม่สนุกลูกมันไม่สนุกจริงๆ แล้วเราไปด้วยใจอ่ะให้เราทําอะไรเราก็ทําให้เราร้องให้เราก็ทําแต่ผลที่ได้ต่อไปเราก็ต้องระมัดระวังแต่ป้าคิดว่าจากตรงนี้แล้วนะวงการนี้มันจะไม่เจออย่างนี้แล้วนอกจากคนที่คิดร้ายอย่างพวกหนูจะมีงานอ้ะป้ามาหนูก็เห็นชัดๆเราได้เท่าไหร่จบอ,อ,าาาอ่าต่อยเอาไปะเพราะว่า ต่อยเก็บไว้หมดตรงลายลับที่โอนมาให้คุณหนุย่ยคุณหนุย่ยก็เก็บหมดเลยแต่บางทีไอ้ใบใบเขาเรียกอะไรอะใบอ,อนุโมทนาเ <Wow. S 1> ขาเรียกบางอันเนี่ยมันไม่ได้เก็บมันไม่ได้เก็บแต่ว่าเขามีในสมุดโชคดีที่ต่อยเก็บเหมือนเป็นใบรีซีทที่แบบเรารับรับเงินใช่ไหมคะเราก็เลยบอกต่อยต่อไปนี้จะจ่ายอะไรให้ถ่ายเก็บเอาไว้ ไม่ฮะไม่มันไม่ใช่วิบากกรรมเลยมันเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วเราก็แก้ไขได้มันไม่ได้บาปได้กรรมอะไรเลยใช่ไหมคะไม่มีอะไรลูกเรื่องง่ายง่า,นายน,น่าไม่นะลูก,อก,อกเอออย่าไปคิดอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าตอนเริ่มต้นเขาคิดอะไรหนูนึกออกไหม ว่าใครจะคิดว่าเขาสามารถคิดอะไรได้ล้ำลึกขนาดนั้นในขณะที่เรานึกไม่ถึงแล้วมันเป็นเวลาที่แบบเงินเนี่ยลูกมันไม่เข้าใครออกใครพอเข้ามาได้แล้วเราไม่รู้ว่าเขาวางผังอย่างไรถ้าเผื่อเขาไม่วางผังแบบนั้นน่ะเขาก็ไม่พังใช่ไหมคะแต่ปีนี้ป้าขอบคุณปี68เนี่ยมันมันล้างบางทุกชนิดเลยมันล้างบางแล้วเราคนพุทธก็สบายใจ นะคะเราสบายใจที่ในชีวิตบ้าตลอดอาชีพคืออาชีพนักร้องเราเสียภาษีถูกต้องเราทำอะไรถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไม่เคยกลัวอะไรเลยแม้กระทั่งงานที่เราทำในขณะนี้เรื่องเปิดหมวกหรืออะไรเราก็สบายใจที่จะทำเพราะฉะนั้นเอาอย่างบางคนถามเหมือนว่าเราจะแก้ไขยังไงมันต้องแก้ไขจากครอบครัวความคิดเนี่ยมันต้องมาจากครอบครัวก่อน,อนว่าพ่อแม่ต้องสอนให้เราซื่อสัตย์ สอนให้เราอดทนแล้วก็อย่าคิดตังหนูสังเกตสิคนคดโกงมันอาจจะยาวหน่อย10ปี20ปีแต่มันก็ต้องถึงวันหนึ่งนะคะไม่หรอกลูกเพราะว่าของเรารับงานนี่มันชัดเจนมันมีอันนี้ไม่ชัดเจนตลกมากนนาก็คืออ่ะหลุงพ่อไปช่วยกันนะอันนี้ก็คือทุกคนไปไดไป้วยะะใช่แต่งานอื่นที่เรารับเนี่ย มันเป็นการตกลงกันอย่างชัดเจนว่าคุณได้เท่านี้นะเล่นงานเท่านี้นะเท่านี้วันนะเราซ้อมอย่างนี้นะมันเคลียร์ไหมล่ะหนูมันเคลียร์ไม่หรอกลูกไม่หวัดนีครับอ๋อเวลาเนี้ยวัดก็ไม่ค่อยกล้ากาบวกเราแล้วใช่ปะมันไม่กล้ากับเราแล้วเพราะว่า เราไม่รู้อะไรจริงๆลูกแต่ปัจจุบันนี้ป้าถึงบอกป้าชอบไอ้ปีหกแปดปีล้างบางจริงเลยนะคะหนูนับถือเหมือนเดิมลูกหนูนับถือเหมือนเดิมป้ายังไหว้พระเหมือนเดิมป้ามีห้องพระที่เหมือนเดิมแต่ทุกวันป้าขอบคุณไปไหว้ไม่ได้อะไรขอบคุณที่วันนี้ลูกได้รับสิ่งดีๆป้าไหว้อย่างนี้ขอบคุณพระทุกวันทำเถอะลูกมัน มันอย่างน้อยมันมีเครื่องยึดเหนี่ยวแต่ป้าไม่ได้ประเภทสายมูนะป้าไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อแล้วก็จะอย่ามายุ่งกับฉันนะแค่นั้นลูกอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ใครเธอพูดอะไรน่าเกลียดไม่ค่ะปกติลูกจะให้ไปที่ไหนก็ได้ถ้าเราพูดคำนี้ ที่ไหนก็ได้อีฉันอายุ80คุณจะยุ่งอะไรกับฉัน mm hmm. ใช่ไหมคะอย่าไปกลัวลูกทําดีไปเถอะนะมีอะไรจะถามอีกก็ <c oughs> ใครวะ <c oughs> ไหนแล้วป้า <c oughs> มองไม่เห็นอะว่าไงลูกโรอะไโระโรงลูกแต่เดี๋ยวยังต้องช่วยเขาอีกเพราะเราจะต้องไปเจอพนักงานสอบสวน <c oughs> ยังไม่รู้วันไหนแต่วันนี้เข้าไปแล้วป้ารีบมาทํางานค่ะ <c oughs> ขอพ่อคุณนะลูกขอพระคุณขอให้รวยนะคะ